สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใครกดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปดูการกังฟูไฟติ้งกันระหว่างไอ้ขาหมูกับอดีตลูกน้องน้ำตาลเปรี้ยว
คนนะครับแอบแทงข้างหลังกับผม นะ พวกนี้ก็เลี้ยงไม่เชื่องนะครับ เลี้ยงไม่เชื่อง นะครับ พวกนี้มันเลี้ยงไม่เชื่อง ใครจะพูดอะไรใครจะอะไร ผมไม่สนใจหรอกครับ โซเชียลเนี่ยผมผ่านอะไรมาเยอะ ผมอยู่กับโซเชียลมาเกือบ3 ปี อะไรจริงอะไรเท็จนะครับ สังคมเขารู้ นะครับ ไม่ต้องไปพูดอะไรให้มันมากเรื่องมากความ นะครับ แล้วก็ผมบอกตรงนี้เลยว่าอย่าให้ผมสุดๆนะครับ อย่าให้ผมสุดๆผมสุดผมแค่ไปขี้แค่นั้นเอง นะเวลาขี้แล้วมันก็โล่ง นะครับ เวลาขี้แล้วมันก็โล่ง นะ ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ยังไงแล้ววะนะครับใช่ป่ะก็ต่างคนต่างอยู่สิวะ มันจะอะไรนักหนาแล้ววะใช่ป่ะ จะมาแทงข้างหลังกันทำไมนะ มันคุ้มหรือเปล่าที่ทำแบบนี้นะครับไปคิดพิจารณาเอานะครับสี่ท่านก็สัพเพเหระไม่มีอะไรมากมายนะครับ นะทำอะไรไว้อย่าคิดว่ากูไม่รู้กูรู้แต่กูก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรเยอะ นะครับ เดี๋ยวกูฟิลขาดขึ้นมาปิดขาดขึ้นมาเนี่ยก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะครับ ส่วนพวกที่มันด่าเรานะ ว่าเรานะ ผมยังไม่ให้ค่าเลย ผมไม่ได้ให้ค่าเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสี่ท่าน ผมก็บอกจุดยืนของผมแล้วนะว่าผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ นะครับ มึงทำอะไรมึงจะคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้เขารู้นิสัยสันดานกับมึงหมดแล้วอีเวน นะครับ มึงทำอะไรมึงคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้นิสัยสันดานของมึงเนี่ยเขารู้หมดแล้วนะ เบานะคุณที่จะเบา ไปทำของเทนเรื่องอื่น ถ้าบวกมากูก็บวกกลับไปยากอะไร ใช่ไหมล่ะ นะครับอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ แต่คนที่คิดที่จะแทงข้างหลังก็คงจะรู้ตัวล่ะ ไม่ต้องดิ้นล่ะ นะไม่ต้องดิ้นล่ะ นะครับก็ฝากคิดพิจารณาเอา
น่าจะเป็นครั้งแรกในการเปิดศึกของไอ้ขาหมูซึ่ง ด่าเลยขู่เลยในคลิปแรกอาจจะเป็นเพราะโกรธ 1. คู่ต่อสู้เป็นผู้หญิงด้วย 2. เป็นผู้หญิงที่มีอดีตเคยเป็นลูกน้องเคยเป็นขี้ข้าเคยเป็นอะไรชั้นต่ำกว่าตัวเองมาก่อนเป็นแค่แอดมิน น้ำตาลเปรี้ยว ตอนนี้นะคะเอาขบจรออกแล้วดิฉันมีภาพให้ดูค่ะ นี่ค่ะเกรงว่าอดีตบอสจะไม่เห็นดิฉันก็เลยเอามาให้ดูชัดๆนะคะ อดีตบอสกับอดีตขี้ข้าตอนนี้เปิดศึกกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่น้ำตาลเปรี้ยวจะกล้าเปิดตรงๆไหมอันนี้ต้องรอดูนะคะว่าเธอจะ มีกึ๋นมีความกล้าหรือเปล่าแต่ดิฉันมั่นใจว่าถ้าคำด่า ที่ไอ้ขาหมูด่าอีเวนอีนั่นอีนี่รวมไปถึงอีพวกแทงหลังเพราะเขาใช้คำว่ากูรู้นะว่าพวกมึงสุมหัวทำอะไรกันอยู่นั่นแปลว่าน้ำตาลเปรี้ยวไม่ได้สุมหัวแทงหลังไอ้ขาหมูคนเดียวไอ้ขาหมูมองว่า สุมหัวต้องมีหลายคน ช่วงนี้ใครขึ้นไลฟ์กับน้ำตาลเปรี้ยวน้ำตาลเปรี้ยวไปขึ้น stream กับใครบ้าง หนีไม่พ้นอีหนิงหมอปลอมค่ะอีหนิงหมอปลอมเตรียมที่จะขึ้นไลฟ์ น่าจะมีการพูดถึงเรื่องนี้เพราะคลิปในของไอ้นาทีนี้ก็ตั้งแต่เช้านะคะ ออกมาชัดเจนว่า อยากบวกบวกกันกูไม่กลัวต่างคนต่างอยู่สิ คนล้มไอ้นาทียอมรับเองว่าตัวเองล้มคนล้มอย่าข้ามควรจะมาเก็บเขาขึ้นไปนั่นแปลว่าไอ้นาทีล้มจริงๆ อีหนิงกับ น้ำตาลเปรี้ยวถึงกล้ากระทืบเหยียบหัวเหยียบหน้าไอ้ขาหมูเปิดศึกได้อย่างไม่กลัวเกรง แต่ไอ้ขาหมูก็อ้างว่า เดี๋ยวถ้ากูแฉถ้ากูเปิดขึ้นมาเนี่ยมึงเคยทำอะไรเหี้ยๆไว้กูจะแฉให้หมด รอดูกันค่ะว่าระหว่างน้ำตาลเปรี้ยวอีหนิง กับไอ้ขาหมูใครจะแฉใครก่อน ต้องบอกเลยว่าเรื่องแฉนี่นะคะใครเปิดก่อนได้เปรียบเพราะฉะนั้นใครอยากได้เปรียบในเชิงมวยในเชิงการต่อสู้ต้องรีบเปิดค่ะ น้ำตาลเปรี้ยวอาจจะไม่กล้าแต่ดิฉันคิดว่าอีหนิงกล้าและคนนี้ไม่เคยไว้หน้าใคร แล้วหนิงก็น่าจะรู้อะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าน้ำตาลเปรี้ยวรู้หลายอย่างถ้าตัวเองไม่กล้า ใครจะเปิดแทนอีหนิงเคยเสนอตัวจะเปิดคลิปแทนให้ไอนรินมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น อีหนิงก็น่าจะรับเปิดแทนน้ำตาลเปรี้ยวได้ แต่น้ำตาลเปรี้ยวก็ดูแล้ว น่าจะมาร่วมด้วยหรืออาจจะมีการพูดถึงอะไรตรงนี้บ้าง จริงๆเรื่องมันน่าจะจบ เรื่องมันน่าจะจบ ถ้าไอ้นาทีเนี่ยไม่ไปให้อีนางฟ้าซาตานออกมาเป่าประกาศด่าอีหนิงด่าน้ำตาลเปรี้ยวเรื่องที่มีอะไรไม่พูดหลังไมค์ เราเป็นทีมเดียวกันมีอะไรคนพูดหลังไมค์ ถ้าเป็นหน้าไมค์อย่างนี้ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้มันเห็นได้ชัดค่ะ เพราะไอ้นาทีชอบเรียกอีนางฟ้าซาตานว่านายใหญ่นายใหญ่ ไอ้นาทีให้นายใหญ่ออกมาโต้ตอบตัวเองไม่โต้ อีหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวเลยไม่หยุด งานนี้มาดูนะคะว่าใครจะใหญ่จริงใครจะกล้าจริง แต่บอกเลยว่าสามคนนี้ รู้ไส้รู้พุงกันเยอะ แต่สิ่งที่น้ำตาลเปรี้ยวและหนิงต้องระวัง ถ้าเปิดไอ้ขาหมูจนมันเละเทะ คนที่รู้ไส้รู้พุง ไอ้พวยดีที่สุดรู้ไส้รู้พุงอีเถิกดีที่สุด รู้ ความเป็นอยู่ในนารู้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องยูทูบเบอร์รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบริจาคเงินเงินทองทองในการสร้างอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ไอ้ขาหมูโดนรีดไถอะไรไปบ้าง แล้วที่สำคัญคือเรื่องของบริษัทมนโอมโฮมซับ ที่มันรู้การหมกเม็ดบัญชีอะไรทั้งหลายอย่างไรสินค้ามันรู้ทุกอย่าง ถ้าอีหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวเปิดหนักไป ไอ้ขาหมูมันก็พร้อมที่จะแฉ เรื่องของไอ้พวย แฉ น้ำตาลเปรี้ยวกับแฉ อีหนิง คนไม่สนใจเท่าไหร่หรอกเพราะรู้อยู่แล้วว่าพวกนี้มิชยังไง แต่ถ้าแฉ นาดงดอกแฉมนโอมโฮมซับเนี่ย รับรองค่ะยอดวิวกระหึ่ม โดยเฉพาะไอ้ขาหมูพูดเองผมรู้อยู่แล้วว่า พวกนี้อยากจะคว่ำผมต้องการชิงความเป็นหนึ่งใครๆก็อยากจะเป็นหนึ่ง ไอ้ขาหมูถ้ามึงอยากเป็นหนึ่ง แฉไอ้พวยแฉมนโอมโฮมซับแล้วรับรองเลยว่า มึงได้เป็นหนึ่งตลอดกาลแน่นอน ค่ะและถ้าคนสนใจแมตช์ระหว่างอดีตบอสและอดีตสาวรับใช้เนี่ยนะคะดิฉันจะแนะนำตามภาษาเซียนมวยอย่างนี้ค่ะว่า indicator ที่ต้องดูว่าไอ้เตี้ยเลือกใคร ดูว่าไอ้เตี้ยเลือกใคร ไอ้เตี้ยปกติจะอยู่กันดีกับไอ้ขาหมู แต่งานนี้ทุกคนรู้กันแล้วว่าไอ้ขาหมู เป็น คนล้ม ส่วนอีกคนหนึ่ง เรารู้กันว่าเขาเป็นกระบอกเสียงให้ลุงช่างเขาถึงกับลุงช่างเขาโทรหาลุงช่างได้ ในขณะที่ไอ้ขาหมูพูดถึงลุงช่างยังไม่กล้าพูด ดังนั้นไอ้เตี้ย จุดที่มันจะเลือกก็คือผลประโยชน์ ในเมื่อไอ้ขาหมูไม่ได้อยู่กับลุงช่างแล้วก็อำนวยประโยชน์อะไรให้มันไม่ได้มีแนวโน้มที่ ไอ้เตี้ยจะเลือกอยู่กับอดีตสาวใช้ มากกว่าค่ะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะดิฉันว่าศึกนี้สนุกแน่ ศึกนี้สนุกแน่เพราะว่า ไอ้ขาหมูเนี่ยโดนหยามไม่ค่อยได้หรอกโดยเฉพาะคนหยามเป็นอดีตขี้ข้าแล้วก็เป็นผู้หญิง ดังนั้นเดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆออกมาอีกค่ะ แล้วถ้าหนิงโดดเข้าร่วมด้วย อยากกระพริบตา